เดินเล่นในสวน Tivoli Tivoli นะคะ ประเทศเดนมาร์กนี่ อยู่ที่โคเปนเฮเกนนะคะ อยู่ที่เมืองหลวง อันนี้เห็นไหมคะเครื่องเล่น เด็กๆ ผู้ใหญ่ก็จะเล่นสนุกสนานครอบครัวจะเป็นรถนะคะ
Der er jo ingen, der tager billeder af en Tivoli, uden jeg er med.
เด็กเขาก็จะมากันเยอะนะคะพ่อแม่เขาจะเอาผ้าห่มแล้วใส่เสื้อ อบอุ่นให้เด็กๆนะคะ
Ah, das ist die Achterbahn.
นี่มาเล่นนะคะเห็นไหมคะเครื่องเล่น สนุกสนานใหญ่เลยนะคะ เสียงกรี๊ดกราดตอนนี้เราอยู่ที่ Tivoli นะคะ อันนี้เรือเราเล่นแล้วนะคะ ตกแต่งด้วยประดับประดาด้วยคริสต์มาสแสงสีไฟเยอะนะคะ ช่วงกลางคืนนะคะ ตอนนี้เราอยู่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ เราอยู่ที่ประเทศเดนมาร์กนะคะ วันเสาร์นะคะ ก็มอย เราอยู่ที่ประเทศเดนมาร์ก เขาก็ไม่หนาวกันนะคะ เขาจะใส่เสื้อกันหนาว ดื่มเบียร์ดื่มชากันนะคะ แบบนี้เห็นไหมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศเดนมาร์กค่ะ สวยงามแบบนี้เลย เราพาเดินเล่นทั่วๆนะคะ เราก็จะมีวิดีโอให้เล่นเรื่อยๆ เห็นไหมคะ เด็กน้อยเขาก็จะน่ารักน่ารักนะคะ นี่แบบนี้เลย เมืองเดนมาร์กเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นมีสถาปัตย์ ที่สวยงามอันดับโลกนะคะ นี่ก็จะเล่นเกมเหมือนเกมงานวัดบ้านเรานะคะปาเป้ายิงธนูอะไรอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นเหมือน คล้ายๆเรานะคะ นี่เราจะเล่นกันแบบนี้ เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีเครื่องเล่นเยอะแยะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่พามาเที่ยวที่เดนมาร์กค่ะ อันนี้จะเป็นร้านขนมลูกกวาดอีกแล้วนะคะ ลูกกวาดก็ทำเองนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็ทำเองแบบนี้เลย เราดูได้นะคะ ว่าขนาวขนาดไหนนะคะ ผู้คนเห็นไหมคะ ใส่ชุดยังกระห่มผ้าห่มมานะคะ เพราะมันจะหนาวนะ
Jeg, jeg prøver, nu er der forvent, det skal vi over til
Og så skal vi ned ad trappen igen, hvis der er.
Det kommer virkelig meget til skade på et tidspunkt.
ต้นคริสต์มาสเขาก็จะตัดนะคะ ตกแต่ง แบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ ที่ คริสต์มารีนะคะ Merry Christmas เรามา Merry Christmas ที่เดนมาร์กนะคะ ความสวยงามก็จะมีเยอะมาก แล้วก็จะเดินรอบๆนะคะ เพราะเราเล่นมาแล้วนะคะ เครื่องเล่น
Men fordi nå er jo vi jo
Pas på uden mind your head. Der er sgu ikke nogen, der er så høje. Mind your head, there's no one who's seen that tall. Even me.
นี่สวยงามนะคะ Tivoli นะคะ Tivoli นะคะสวนสนุก เขาจะใหญ่มากนะคะ เครื่องเล่นเขาก็จะเยอะนะคะ
Det er jo ikke.
เดินเยอะ เด็กน้อยเขาก็จะไม่หนาวนะคะ เพราะว่าเขาจะใส่เสื้อโค้ทกันนะคะ นี่ สัญลักษณ์ Tivoli ตรงนู้น เดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆนะคะ เราไม่ได้ live stream เราก็จะทำวิดีโอยาวๆให้ดูนะคะ อืม สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ข้างหน้าเห็นไหมคะ สวยมากนะคะ แต่ถ้า summer จะมีดอกทิวลิปเยอะเนาะ อากาศก็จะเย็นพอดี แต่นี่ก็จะเย็นมากนะคะ ที่สามองศาไหมคะ กังหันนะคะ บ้านกังหัน มือขออภัยบางทีมือเราก็จะสั่นหน่อยนะคะเห็นไหมคะ เต็นท์นี้เต็นท์เขาจะให้ความอุ่นนะคะ ก็จะไม่หนาวนะคะ ไฟก็จะมีนะคะ อืม อ๋อ สเก็ตนะเขาจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเขาไม่มี ช่วง หน้าหนาวก็จะมีลานสเก็ตให้เด็กๆเล่นตรงนี้นะคะ แต่ก็จะไม่มีสเก็ตนะคะ เขาก็จะเล่นกันแบบเนี้ย เป็นแป้นเล่นนะคะ สวยงามมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เราก็จะทำถ่ายไปให้ดูเรื่อยๆนะคะ ทั่วไปของสวน Tivoli นะคะ
Også kigge ind i bøtter i Copenhagen, jeg This is
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ